ที่สุดของพรหมจรรย์คือนิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกกันว่ามารมารดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าจึงถูกเรียกว่ามารพระเจ้าข้า ราธะ เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมีอยู่จะพึงมีมารมีผู้ให้ตายหรือว่าผู้ตาย ราธะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เธอจงเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่าเป็นมาร เห็นว่าเป็นผู้ให้ตายเห็นว่าผู้ตายเห็นว่าเป็นโรคเห็นว่าเป็นหัวฝี เห็นว่าเป็นลูกศร เห็นว่าเป็นทุกข์ เห็นว่าเป็นทุกข์ที่เกิดแล้วดังนี้ พวกใดย่อมเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นด้วยอาการอย่างนี้ พวกนั้นชื่อว่าย่อมเห็นโดยชอบแล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัมมาทัศนะหรือการเห็นโดยชอบมีอะไรเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมายเล่าพระเจ้าข้า ราธะ สัมมาทัศนะมีนิพพิทาหรือความเบื่อหน่ายเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็นิพพิทามีอะไรเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมายเล่าพระเจ้าข้า ราธะนิพพิทาแลมีวิราคะหรือความจางคลายไปเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็วิราคะมีอะไรเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมายเล่าพระเจ้าข้า ราธะ วิราคะแลมีวิมุตติเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็วิมุตติมีอะไรเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมายเล่าพระเจ้าข้า ราธะวิมุตติแลมีนิพพานเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็นิพพานมีอะไรเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมายเล่าพระเจ้าข้า ราธะเธอได้ถามเลยปัญหาเสียแล้วเธอไม่อาจจะจับฉวยเอาที่สุดของปัญหาได้ ราธะ ด้วยว่าพรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้แลย่อมหยั่งลงสู่นิพพาน มีนิพพานเป็นที่สุดท้าย